สวัสดีค่ะป้ายุ้ยสวัสดีทุกคนจาก Melbourne ออสเตรเลียนะคะ ในช่วงนี้นี่เป็นฤดูใบไม้ร่วงของประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันจะมีผลไม้อย่างหนึ่งซึ่งออกเฉพาะในช่วงฤดูนี้นะคะ เดี๋ยวป้ายุ้ยจะพาไปดูต้นของมันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ อ๋อผลไม้ที่ป้ายุ้ยพูดถึงนะคะ ก็คือต้นเชสนัทนั่นเองค่ะ
นี่นะคะ ต้นเชสนัทที่ป้ายุ้ยพูดถึงค่ะ แต่ว่าให้ทายซิว่าต้นไหนนะคะ เพราะว่าตรงนี้นี่มีหลายต้นเลยค่ะ
นี่ค่ะ และนี่ก็คือต้นไม้ที่เรียกว่าต้นเชสนัทนะคะ นี่ค่ะ
ป้ายุ้ยพาเข้าไปดูต้นใกล้ๆนะคะ นี่คือต้นของเขาค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ สูงใหญ่คลุมต้นไม้อื่นเลยนะคะ ดูความใหญ่ของเขานะคะ ส่วนนี้ก็เป็นใบค่ะ นี่คือใบเชสนัทนะคะ เดี๋ยวป้ายุ้ยให้ดูใกล้ๆ นี่คือใบเริ่มเหลืองนะคะ พอเหลืองเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ ร่วงลงมานะคะ ก็คือเป็นการผลัดใบนั่นเอง แล้วนี่ก็คือลูกเชสนัทนะคะ ลูกเชสนัทหรือว่าเกาลัดนะคะ หน้าตาเป็นแบบ อุ๊ย เจ็บมือค่ะ ป้ายุ้ยไม่ได้ใส่ถุงมือมานะคะ มันแหลมมากเลยค่ะ ข้างนอกของมันนะคะ จับทีนี้โดนหนามตำเลยนะคะ เชสนัทหรือก็คือเกาลัดของจีนนั่นเองนะคะ อย่างเดียวกันนะคะ อันนี้คือเปลือกที่เม็ดมันหายไปแล้วนะคะ เวลาเราเก็บนี่ค่ะ ลูกสดๆที่มันร่วงลงมานะคะ มันก็จะมี เม็ดอยู่ข้างในแบบนี้ค่ะ โอ๊ย แต่เจ็บมือมากค่ะ เดี๋ยวป้ายุ้ยพยายามจะให้ดูกันใกล้ๆอีกทีนะคะ ไม่ได้เอาถุงมือมาค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ก็พยายามแกะอยู่นะคะ โอเคได้แล้วนี่ค่ะ นี่คือลูกเชสนัทนะคะ ด้านใน แกะออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คำว่าเชสนี่เป็นคำเดียวกับคำว่าเชสที่แปลว่าหน้าอกเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มาจากคำว่าหน้าอกค่ะ มันมาจากภาษาฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งป้ายุ้ยก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ว่าตัวนี้ค่ะเรียกว่าเชสนัทนะคะ หรือว่าเกาลัดจีนนั่นเอง เนี่ยค่ะ มันจะร่วงอยู่ตามพื้นแบบนี้นะคะ เวลาที่คนเขามาเก็บเขาก็จะเก็บตามพื้นแบบนี้ค่ะ
ก็นี่ค่ะ เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะคะสำหรับ เชสนัทหรือว่าเกาลัดนะคะ ที่ป้ายุ้ยนำภาพของต้นของมันมาฝากกันในวันนี้ เป็นอันว่ารู้จักกันแล้วนะคะ เกาลัดหรือว่าเชสนัทค่ะ แล้ววันนี้ป้ายุ้ยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจ็บมือมากเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวป้ายุ้ยไปเก็บเชสนัทต่อนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ